สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่า by ปุ๊นะครับผม <coughs> เช่นเคยนะครับผม <coughs> ขอโทษทีครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวสินค้าเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นกล้อง ติดปืนของแท้ของ Vision King นะครับ Vision King แท้นะครับ นี่นะฮะ Vision King แท้นะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเขียนว่า Product of USA Made in PRC PRC หมายถึงนะฮะคำว่า PRC หมายถึงถูกสั่งผลิต ให้ส่งไปบริษัทไปประเทศนั้นๆ เช่นอย่าง Vision King เนี่ยของแท้เนี่ยเป็นบริษัทจีนข้ามชาติก็จริง เป็นบริษัทของจีนนะครับ แต่เป็นบริษัทของแท้ที่ทำส่งให้ทางสายทางยังทางอเมริกานะครับ ไม่ยังสายเอเชีย เพราะถ้าสายเอเชียเขาจะไม่มี PRC PRC นี่คือเหมือนกับว่า เป็นอเมริกาสั่งผลิตรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อส่งไปทางบ้านเขานะครับ คุณภาพต้องสูงนะฮะย้ำว่าคุณภาพต้องสูง Vision King รุ่น <coughs> ที่จะบอกต่อไปนี้นะคือตัว PRC ส่งอเมริกาเนี่ย ก็จะมีรุ่นเดียวคือ Vision King 3-9x40 3-9x40 นะครับ ก็คือ <coughs> ซูมตั้งแต่ 3 เท่าถึง 9 เท่านะฮะ หน้าเลนส์40 มิล หน้าเลนส์40 มิลก็คือ 4 เซน3ถึง9เท่าก็ระยะ5ถึง100 เมตรโดยประมาณนะครับ ทีนี้ของแท้ก็คือให้ดูตรงนี้นะฮะ ก็คือปกติแท้เทียมก็เหมือนกันแหละ มันจะมีฝากระดกหน้าหลังให้อยู่แล้ว มีขาจับน็อตคู่ให้อยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แต่ของแท้นะครับ อันดับแรกที่ต้องให้ดูเลยนะครับ ก็คือนี่เลย เห็นไหมครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ จะเขียนว่า Designed by USA Made in PRC นะครับอย่างที่ผมบอก คือทำส่งอเมริกานะครับ ของจีนจะทำส่งอเมริกานะครับ เพราะอเมริการะบุมานะครับ ที่สำคัญสำคัญเลยนะครับ โลโก้นะครับ ฝาปิด ปรับทุกตัวนะครับ โลโก้ฝาปิดปรับทุกตัวจะต้องมีโลโก้ปั๊ม Vision King ลงมานะฮะทุกจุดเลย ต้องย้ำว่าทุกจุดนะฮะถ้าไม่มีปลอมนะครับ ดูนะฮะ นี่นะฮะนี่สองปุ่ม ตัวนี้ไม่มีไฟนะฮะ ไม่มีไฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหยิบตัวมีไฟให้ดู ตัวมีไฟก็คือตัวเนี้ย ปุ่มไฟ เนี่ยปุ่มไฟ ก็จะมีโลโก้เหมือนกันเห็นไหมทั้ง3จุด เนี่ยนี่ด้วยนี่ด้วยนะครับ ครบทุกจุดนะฮะถ้าไม่มีจุดไม่มีโลโก้ตามอย่างนี้ปลอมนะครับ ข้างล่างก็เหมือนเดิมนะฮะ Design by USA Made in PRC นะครับ Vision King แท้เนี่ยนะครับ เป็นรุ่นปรับในนะครับ ปรับในคือเปิดฝาปรับเวลาเราเปิดฝามาเนี่ยนะครับ นะเปิดกันนะฮะ โอ้เกลียวเยอะจัด <laughs> ก็จะมีปุ่มปรับด้านในนะครับหมุนปรับได้เลยนะครับ ปรับเสร็จก็ปิดฝาแค่นั้นเองครับ ตัวทีนะครับปุ่มเฟืองมันเยอะจัด ปิดง่ายจัดทีนี้นะครับ นอกจาก มีไฟแล้วนะครับนะฮะเรามีปุ่มปรับขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยตัวนี้ก็จะมี ปรับระยะตาหลังก็คือปรับสายตาด้านหลังสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวก็ปรับเอานะครับ ถ้าสายตาปกติก็ปิดนะครับ รุ่นนี้นะฮะตัวแท้เนี่ยมีทั้งมีไฟและไม่มีไฟนะครับ <coughs> แล้วแต่เราจะเลือกราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ จะให้ดูเส้นเล็งก็ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเส้นเล็งเป็นเส้นเล็งจุดไข่ปลามินดอทนะครับ ยิงง่ายนะครับเป็นจุดไข่ปลานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ พวก visionking นะครับเลนส์เขาจะใสมากเลยผมบอกว่าใสมากๆเลยนะครับย้ำเลย แล้วก็เขาก็ อัดแก๊ส นี่ไม่ใช่ไม่การอัดแก๊สของกล้องติดปืนเขาไม่ใช่อัดแล้วอยู่ในนี้ไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิดอัดแก๊สไปถึงเขาประกอบในห้องอัดแก๊สเขาเอาแก๊สน่ะ ไล่เข้าไปในเนี้ยเพื่อให้ฝุ่นให้อะไรทุกอย่างให้ไอน้ำมันออกหมดแล้วเขาถึงปิดนะครับเพราะแก๊สมันไล่ได้ดีฝ่าอากาศธรรมดานะครับ สนใจนะฮะก็โทรหาทักหากันได้นะครับจะโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับเราเล่นของแท้เราได้ของแท้เราสบายใจนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ